ขยับหน่อยครับขยับหน่อยครับ
ขอบริเวณนะครับ บริเวณ สถานที่ที่จะแสดงด้วยนะครับ ขยับออกด้วยนะครับขยับออกไปด้วยนะครับ สำหรับหมู่คณะความหวังใหม่หมู่สิบสามนะครับ หัวหน้าคณะนะครับหัวหน้าคณะได้แก่ คุณนภาพรสลับศรี เป็นหัวหน้าคณะ คนที่ถือป้าย
ขอที่ขอทางด้วยนะครับเพื่อการแปลขบวนนะครับ
คนที่ถือป้ายนะครับคนที่ถือป้ายคณะนะครับ นางสาวนายนาสุขสกุณีนะครับ น้องแบมรถตู้นะครับคนที่ถือป้ายขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้น มัธยมศึกษาปีที่สามยโสธรพิทยาคม ป้ายคู่นะครับป้ายคู่ชมชุมชนเข้มแข็ง ท้องถิ่น คนถือป้ายคู่นะครับนางสาวภักจิราพยุหะ มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งยโสธรพิทยาคมและเด็กชายชนกนันท์ศรีสุวรรณนะครับป้ายคู่ ทานพุ่มนะครับ มีเวลาให้ท่านแสดงเต็มที่นะครับสามสิบนาที ประชาสัมพันธ์ต่อนะครับ ผู้ที่อัญเชิญพานพุ่มนะครับ เด็กชาย เด็กหญิงนิชาภามงคลสิรินะครับป หนึ่ง เทศบาลสองสามัคคีวัฒนา เด็กชายสหวัฒน์สิริจันทร์นะครับป หนึ่ง ยโสธร พิยาคม อัญเชิญป้ายพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ เด็กชายสกรินคุณสุนนท์ เทศบาลสองสามัคคีวัฒนาชั้นประถมศึกษาปีที่หก และเด็กหญิงพรทิพย์เลขนอกนะครับ พระบรมฉายาลักษณ์อีกท่านหนึ่งนะครับ ศึกษาอยู่ที่ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ยโสธรวิทยาคารนะครับ ผู้ฝึกสอนนางสาวแขกนางสาวจ๋า นางสาวกรและนายเกษม คณะความหวังใหม่หมู่สิบสาม คณะนี้ก็ครองแชมป์มาหลายสมัยนะครับ ครองแชมป์มาหลายสมัย กลองยาวนะครับกลองยาวจาก คณะลูกทุ่งมังกรทองนะครับจากหนองแสงนะครับ จากบ้านหนองแสงนะครับลูกทุ่งมังกรทอง เริ่มแล้วนะครับหลังจากคารวะท่านผู้ชมนะครับ ผู้ที่รำอยู่ตรงกลางนะครับ เด็กชายประดิษฐ์
โอ้ เฮา พี่น้องเฮา โอ้พุทโธ นะโมเป็นเขา โอ้นะโมเป็นเขา คอยสิเว้าเก้ากาบใจไป คอยสิเว้า ใจไป บุญบั้งไฟประเพณีเก่าแก่ ไฟประเพณีเก่าแก่ พ่อและแม่ สืบต่อกันมา พ่อ ยันดา บูชาแทนไทย ขอเพิ่นให้คนค่าพอเพียง สองสำเนียงไปนำลำเสริง โตมเปิดเปิงฟังอาดเสียงกอง ข่าวทำน้องเล่นแอวเล่นลาย
ประกอบไปด้วยนางรำ สามสิบชีวิต
น้อยและยายมาเซิงซอยกัน ขอลำพันเมืองอีสานเอาแน่
อาผู้ที่จูดบังไฟหน่อยขอความกรุณาเด้ออย่าจูดอย่าจูดครับ
พี่น้องป้องปา
จูดไม่ได้นะครับในช่วงนี้นะครับอันตรายนะครับ จูดบังไฟหน่อยนะ
เป็นบุญหลายที่ได้เกิดที่นี่ เป็นพื้นที่ควรยองควรยอง ดีเพียงพอพัฒนาบ่ด้อย ป่าตามต้อยทางด้านศักดิ์ศรี มวนดนตรีพินแคนสมกา
สำหรับผู้นำขบวน
ดังบ่ลางานบุญบั้งไฟ
ผู้นำกล่าวกรเซิงนะครับ ผู้นำกล่าวกรเซิง
เลือกไป นอกใน
คุณนิพาคุณสุนมนะครับจากอบตสิงห์โคก
ประเท ศ
แล้วก็มีคณะประกอบไปด้วย
คงเขตหรือว่าอาเอ
บุญญานุชโพทองและกนิกาโพสิงห์นะครับเป็นคณะ
แซ่บของกินก้นแก้วลาบก้อย
และนำสวยงามนะครับและนำสวยงามมาก
ส้มปลาน้อยตำส้มต้มแกง ไข่มดแดงก้อยกระป๋อมอ้อมโอ่ง หากหมูพวกมักมวนโหแซ
กลองยาวนะครับจากคณะลูกทุ่งกลองยาว
ว
ลูกทุ่งมังกรทองนะครับขออภัย
มา ทางแนวชีวิตเรียบง่าย
จากบ้านหนองแสงนะครับ
ไผ มาหมายมักสิติดใจ คนหลงไหลในความเป็นอยู่
สวยงามนะครับอ่อนช้อยสวยงามมาก ขอเสียงปรบมือสำหรับผู้แสดงด้วย
ด้านศาสนา
คนที่ไล่ลำอยู่ตรงกลางนะครับผู้ชายหนึ่งเดียวคนนี้
กันมาถือก้อนถือเจ
เด็กชายประดิษฐ์สารคำนะครับ
เป็นจารี
วิทยาลัยนาฏศิลป์
สืบต่อกันมา
กาฬสินธุ์จองตัวไปแล้ว
ภูมิปัญญาหากินไหลดาน ไอ้หักบ้านที่เกิดของเรา
เครื่องแต่งกายนะครับของนางรำนะครับที่สองชุด
อย่ามัวเมาไปหลงถิ่นเดิม ให้สมเสริญเมืองบ้านถิ่นฐาน ขอกราบการจบเสิงไว้ก่อน หากฟอนบอนขอกราบอภัย
ขอความร่วมมือไปถึง
ขอ ลาไปให้สุข
ที่จุดบั้งไฟเล็กนะครับขอให้งดนะครับ
ีทุกท่าน
ห้ามจุดนะครับบั้งไฟเล็กนะครับอันตรายนะครับอันตรายมาก ลีลาสวยงามนะครับ สามสิบนาทีนะครับแสดงได้เต็มที่เลยนะครับสามสิบนาที สำหรับคณะ ฟอร์มหนองใหม่หมู่สิบสามนี่นะครับ ก็ครองแชมป์มาหลายสมัยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้อยู่ในท่า ลำสายอยู่นะครับ